วันนี้มาทันด้วย สวัสดีทุกคนด้วยนะคะ ใครตื่นไปเรียน ใครตื่นไปทำงานบ้าง วันนี้วันอาทิตย์ปะวันหยุด วันนี้วันหยุดนะคะ ใครได้พักผ่อนก็ เก็บเกี่ยวช่วงวันหยุดได้เต็มที่นอนพักหาอะไรอร่อยๆนะคะ พาครอบครัวไปเที่ยวอะไรเงี้ย happy นะคะ Lazy Sunday จะไปไหนก็แล้วแต่ ต้องมีนิดนึงเพื่อความเป็น อิงฟ้าวราหะ มีใครได้ดูรายการ Club Friday ย้อนหลังไหมคะ เมื่อวาน on ไปแล้ว สามารถไปดูย้อนหลังได้ใน YouTube นั่นเองนะคะ สวยจุงขอบคุณครับ วันนี้เหมือนเขาจะไม่ได้ให้ไปรับไปส่งนะคะ ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราไว้ได้เจอกันอีกทีนึงก็น่าจะวันที่ 9 นะคะ ซึ่งเป็นอีเวนท์ ที่ไหนนะ
9
เดือนนี้งานค่อนข้างจะโหดจริง 1 วันหลายงานด้วยประเด็น
คอเทีย
M Quartier นะคะ อ๋อ แบรนด์เสื้อ
ใช่
เกาหลีนั่นเอง เดินทางปลอดภัยขอบคุณนะครับ จมเรียบซัวกัมพูชา จมเรียบซัวแคมโบเดีย ต้องขอบคุณทางแบรนด์ก็ด้วยนะคะ ที่เขาแบบว่า เชิญพี่ฟ้าไปในวันนี้ ซึ่งเป็นงานเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์
เปิดตัวสินค้า
แบรนด์เปิดตัวสินค้านั่นเองนะคะ เดี๋ยวจะไปอ้อนขอเป็นพรีเซนเตอร์ละกัน ข้ามประเทศเลย ไปตกเจ้าของแบรนด์ก่อน อยากเป็นพรีเซนเตอร์ งานที่แคมโบเดียมีไลฟ์ให้ดูไหม พี่ฟ้าไม่แน่ใจ เดี๋ยวบอกอีกทีหนึ่งนะคะ วันนี้บ้านคู่มาบริจาคลอรีเอะและของเลยแวะเอาบุญมาฝากพี่ฟ้า น่ารักสุดๆเลย ขอบคุณบ้านคู่อิงลอดด้วยนะครับ อนุโมทนาบุญนะ น่ารักสุดๆ เดินทางปลอดภัย ไม่มีหลุมอากาศ นั่นแหละพี่ฟ้าภาวนาอยู่ กลัวมาก แต่คิดว่าไม่น่าจะมี เพราะว่าวันนี้ดูอากาศปลอดโปร่ง โล่งสบาย อ๋อ แล้วก็เมื่อวานขอบคุณนะคะ ที่ช่วยกันเทรนทวิต โอ้โห เมื่อวาน โหดมากในช่วงนี้ แต่ทุกคนก็เอาอยู่มากๆ เก่งมากๆเลยสำหรับสาวสุข นะคะ Forever my queen ขนตาจึ้งมากจริงเหรอ พี่ฟ้าว่ามันยังเบาๆไปนะ จริงๆเขาจะเติมด้วย จิปโปน่ารัก แวะมาทักทายทุกคนแล้วก็มาบอกไว้ก่อนนะคะ say hi แบบว่าแคมโบเดียแฟนเผื่อเขาแบบว่าหลายๆคนอาจจะยังไม่รู้ว่าเอ้ย วันนี้เรามีงานที่แคมโบเดีย See you guys, we love you, love you too. Say hi Mexico fan, the one and only queen. Thank you so much. อย่ากระพริบตาแรงนะหนาวแรงมากบล็อก ไม่หนาวหรอก ไปแนวแบบว่า เดินทางปลอดภัยขอบคุณครับ ยินดีทุกความสำเร็จขอบคุณครับผมคิดถึงพี่ฟ้าคิดถึงเหมือนกันค่ะ หรือยังมีอีกหลายความสำเร็จให้ทุกคนได้ภาคภูมิใจรอก่อนนะ ตอนนี้ค่อยๆทยอยทยอยมาละ ค่อยๆทยอยทยอยมาแหละ เดี๋ยวจะเริ่มประกวด ปี24แล้ว ทุกอย่างน่าจะสิ้นสุดประกวดกันเสร็จทุกๆจังหวัดก็คือไม่เกินเดือนธันวา แล้วก็เดือนกุมภาเนาะปีนี้เราจะเก็บตัวกันเร็วมากสำหรับ Miss Grand Thailand ปี 2024 มีนาเริ่มเก็บตัว
มีนาเริ่มเก็บ
หิวไหมลูก หิวยังไม่ได้กินข้าวเลย เพราะมันเช้า ตื่นมาแต่งหน้าแต่เช้า
ฮะ
ตื่นมาตั้งแต่7
อะไรนะ
มีนาไปประกวดเหรอ
ไม่ใช่หมายถึงมิสแกรนด์ไทยแลนด์มีนา
Brazil, yes, I want to go Brazil for travel so much. Feel better soon, thank you. ที่กัมพูชาอากาศไม่ค่อยดีดูแลตัวเองด้วยนะคะ ได้เลยครับ When you come to Cambodia, I think maybe 1 p.m. today. Landing 1 p.m. Where are you going, พี่ฟ้า Today we have work Cambodia event. พี่ซันไปด้วยไหมไม่ได้ไปครับ สินเช้า Love you too guys. ลูกรักของแม่ อย่าลืมหาข้าวหาปลากินกันด้วยนะคะทุกคน รู้ไหม รักพี่ฟ้ารักเหมือนกันค่ะ ขอจับแก้มหน่อย Miss Grand Thailand ลิ้นเป็นช่วงนี้ไม่รู้เป็นไร Miss Grand Thailand ปี24คนต่อไปอยากเห็นแบบไหน ถามก่อน ทุกคนอยากเห็นควีนของปี24เป็นแบบไหน เรามาแชร์กันหน่อย ระหว่างพี่ฟ้าเดินทางไปสุวรรณภูมิ เมาท์มอยกันเกี่ยวกับนางงามหน่อยดีกว่า เรามาเมาท์มอยเกี่ยวกับเรื่องของนางงามกันดีกว่า ไม่ได้คุยเรื่องนี้แบบละเอียดจริงๆจังๆสักพักแล้ว ชอบตอนพี่ฟ้าอ้อนมากขอบคุณนะคะ สู้ๆนะครับ คอขนตาเส้นที่8โอเค ดูยังไงอะ พี่ฟ้ากินอะไรยังเลยค่ะ So cute. Take care yourself นะ everyone. Where do you what's up? See you soon in Cambodia. See you soon, guy. Love you นะ Just love your performance in Dola Li Dola song. Much love from India. Thank you so much. I will do my best because Dola Li Dola is my favorite song. Nice voice. พี่ฟ้าอ่านเม้นจะไปล้างจาน โอเค Safe flight. Thank you. Queen forever. Take care yourself. Stay healthy. Keep smile. Keep spirit. Yes, you too. Keep smile. Have a good day. ดูแลตัวเองได้ค่ะ ได้เลย เดี๋ยววันนี้ได้ไปเจอพิชชี่ด้วย ไม่ได้เจอน้องสาว ตั้งแต่คอนเสิร์ต เฟมัสสุดๆ ไลฟ์บ่อยๆ คิดถึงใจจะขาด เดินทางปลอดภัยขอบคุณนะครับ แรงนะใครอะ
ไนจีเรีย
จริงปะ ปีนี้หรอ มิสแกรนด์ไนจีเรีย
ไน
ปีนี้จึ้งอยู่นะ ไปติดตามดูนะ จึ้งสุดๆ พี่ฟ้ามากับพี่เต๋าครับ เหงาไหมไม่มีคนไปส่ง นิดนึง
พี่เต๋า
พี่เต๋า นิดนึงค่ะ Your makeup is so cool and cute. Thank you. กินเยอะๆ ช่วงนี้น้ำหนักลงด้วยแต่กินเยอะแต่น้ำหนักลงงงมาก ซื้ออมยิ้มมาฝากด้วยนะ ที่แคมโบเดียมีอมยิ้มด้วยหรอ แต่ว่าพี่ฟ้าเอากะละแมมาฝากน้องๆที่แคมโบเดียด้วย รักแฟนคลับคู่ไหมรักสิ ทำไมจะไม่รักอะทำไมจะไม่รักล่ะ ขนตาจะหลุดหรือเปล่า แรงมาก ช่างสังเกตไม่หลุดค่ะ คิดถึงร่างแดดดีก็นี่ไง นี่ไง หนวดพี่ฟ้าชัดมากใช่ ขี้เกียจโกนค่ะ ขี้เกียจเลเซอร์ด้วยปล่อยไว้อย่างเงี้ยแหละเป็น signature Have a wonderful day. You too guys. อยากกระพริบตาหนูดาวบ้านี่ขนตาจริงพวกแกอย่ามาพูด ทุกอย่างมันดูดีธรรมชาติปะ ตื่นมาก็คือปากสีนี้ คิ้วสีนี้ ขนตายาวแบบนี้ค่ะหนู เนอะรักเหมือนกันนะเป็นคู่รักพี่ฟ้าเหมือนกันรักมากๆเลย ขอบคุณครับ ใกล้จะถึงแล้ว ไอเราก็ชอบซะด้วย คราวนี้ก็ลำบากว้าวุ่นเลย โอเค บางทีเราก็ถามเธอว่าเธอจะมีแบบอึดอัดใจไหม คิดถึงร่างพี่มุกได้เลย วันนี้คือชุดคือร่างพี่มุกสุดๆ Cannot wait for your series พี่ฟ้า Me too. I'm try. I'm learn. I will do my best for the drama series.
I'm learn every day about acting for myself. ยากภาษาอังกฤษอะไรอะ
Difficult.
Because series so difficult for me. อยากเป็นขนจมูกพี่ฟ้า โอเค แล้วเราก็เท่ซะด้วยมันก็วาวุ่นไง ทำไงได้ บางทีเราก็อยากถามเธอว่าเธอลำบากใจไหม ไลฟ์บ่อยๆได้เลย เดี๋ยวไปถึงที่นู่นเดี๋ยวก็จะไลฟ์อีก ตอนนี้ตั้ง10 โมงเช้าอยู่ไม่รู้ตื่นกันหรือยัง
46 9
ตอนนี้
เคาน์เตอร์
ประตูห้า
We know you will do your best. Thank you for believe and trust me. Thank you for encourage me. Good luck, okay, on the movie. Okay. Let's see together next year. ง่วงไหมง่วง <laughs> พูดตรง หิวด้วยง่วงด้วยอารมณ์นะตอนนี้ ทุกคนคะพี่ฟ้าถึงสนามบินแล้ว เดี๋ยวไว้ถึงที่นู่นพี่ฟ้าจะไลฟ์คุยใหม่นะคะ ไปแล้วตั้งใจเรียนตั้งใจทำงานพักผ่อนกันให้เต็มที่นะคะคิดถึงทุกคนมากๆ แล้วเดี๋ยวเจอกันที่ไลฟ์ที่แคมโบเดีย See you guys, my fan in Cambodia.
โอ้